โครงการ Young Change World Change คนรุ่นใหม่เปลี่ยนโลก เปิดเวทีเฟ้นหาแนวคิด เพื่อสร้างนวัตกรรมการบริหารจัดการพลังงาน ในสถาบันอุดมศึกษา ชิงทุนการศึกษามูลค่ารวมกว่า 1 ล้านบาท ปลุกพลังนิสิตนักศึกษาทั่วประเทศ ให้ลุกขึ้นมาเปลี่ยนตัวเอง โชว์ศักยภาพแล้วลงมือทำเพื่อเปลี่ยนโลกนี้ไปด้วยกัน โดยเริ่มจากแนวคิดสู่การนำไปใช้จริงในสถานศึกษาที่ตนเองศึกษาอยู่ เพียงแค่คุณกำลังศึกษาในระดับปริญญาตรี คณะใดก็ได้ รวมกลุ่มกันมา 5 คน ปลุกไฟในตัวเอง สร้างสรรค์นวัตกรรมพลังงานเปลี่ยนโลก แล้วส่งข้อเสนอโครงการที่ตอบโจทย์การจัดการก๊าซเรือนกระจก ลดคาร์บอนฟุตปรินท์โดยเน้นความเชื่อมโยงระหว่างเทคโนโลยี นวัตกรรมด้านพลังงาน กับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และการเปลี่ยนผ่านด้านพลังงานไปสู่พลังงานสะอาด หรือการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ ด้านพลังงานสะอาด แนวคิดที่นำเสนอต้องสามารถดำเนินการได้จริง โดยใช้พื้นที่สถาบันการศึกษาของตนเองเป็นแซนด์บ็อกซ์เพื่อทดสอบความเป็นไปได้และความสำเร็จของแนวคิด พร้อมทั้งมีแนวโน้มที่สามารถขยายผลไปยังพื้นที่อื่น ๆ ได้ ส่งผลงานได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2568 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม พร้อมดาวน์โหลดใบสมัครและฟอร์มข้อเสนอโครงการได้ทาง Facebook Young Change World Change คนรุ่นใหม่เปลี่ยนโลก